ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการส่งเสริมการบริโภคอาหาร เพื่อสุขภาวะของนักเรียนอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างครอบครัว ชุมชนและโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงอรจิรา ดอนสม
กับผมนายธีรวัฒน์ ประภตา
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมารู้จักโรงเรียนบ้านไก่คำกันค่ะ โรงเรียนบ้านไก่คำตั้งอยู่บ้านเลขที่ 67 หมู่ 12 ตำบลไก่คำ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญค่ะ
โรงเรียนของเรามีพื้นที่ทั้งหมด 13 ไร่ 2 งาน 14 ตารางวาครับ
โรงเรียนบ้านไก่คำ กลุ่มไก่คำนาจิกดอนเมย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ
มีบุคลากรทั้งหมด 18 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 14 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน นักการภารโรง 1 คน ครูธุรการ 1 คน และแม่ครัว 2 คนค่ะ มีนักเรียนจากชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 166 คนค่ะ เสนอโครงการโดยนางสมภารรัศมีพรหมโสภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไก่คำ รับผิดชอบโครงการโดยนางสุวัชรารักษาอารี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ และนางสาวชลิตารูปอ้วน ตำแหน่งครูชำนาญการ คณะทำงานได้แก่คณะครูโรงเรียนบ้านไก่คำ แกนนำนักเรียน แม่ครัว ตัวแทนร้านค้า แกนนำผู้ปกครอง แกนนำชุมชน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไก่คำค่ะ ในปีการศึกษา 2566 ภาคเรียนที่ 1 พบว่ามีจำนวนนักเรียนทุพโภชนาการจำนวน 44 คน แบ่งได้ดังนี้ ค่อนข้างเตี้ยจำนวน 13 คน เตี้ย 4 คน น้ำหนักมาก 15 คน น้ำหนักน้อย 12 คนค่ะ พฤติกรรมการบริโภคอาหารของนักเรียน นักเรียนไม่ได้บริโภคอาหารต่อวันในรูปของธงโภชนาการจำนวน 34 คน คิดเป็นร้อยละ 20.48 นักเรียนไม่บริโภคอาหารมื้อเช้าในวันไปโรงเรียนเลยจำนวน 38 คน คิดเป็นร้อยละ 22.89 ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมดังกล่าว พบว่าในด้านพฤติกรรม สาเหตุที่นักเรียนไม่ได้บริโภคอาหารต่อวันได้ตามรูปของธงโภชนาการ 1. นักเรียนเลือกทานอาหารเฉพาะที่ตัวเองชอบ 2. อาหารที่มีไม่น่าทาน ชอบทานขนมแทนอาหารมื้อเช้า 3. เลือกกินอาหารที่ชอบและง่าย รวดเร็ว เช่น บะหมี่ สาเหตุที่ไม่ได้บริโภคอาหารมื้อเช้าในวันไปโรงเรียน 1. นอนดึก ทำให้ตื่นสายและรีบมาโรงเรียน 2. ผู้ปกครองเตรียมอาหารแบบเดิมๆ ไม่น่ารับประทาน 3. บางคนมาโรงเรียนแต่เช้าแล้วเลือกกินแต่สิ่งที่ชอบ เช่น ขนมขบเคี้ยว ด้านสภาพแวดล้อมทางสังคม สาเหตุที่นักเรียนไม่ได้บริโภคอาหารต่อวันได้ตามรูปของธงโภชนาการ 1. ผู้ปกครองให้นักเรียนนำเงินมาซื้ออาหารเอง 2. ผู้ปกครองขาดความรู้เรื่องโภชนาการ 3. อยู่กับตากับยาย โดนเอาใจไม่บังคับ 4. มีฐานะยากจน สาเหตุที่นักเรียนไม่ได้บริโภคอาหารมื้อเช้าในวันไปโรงเรียน 1. ยากจนไม่มีอาหารทาน 2. พ่อแม่รีบออกไปทำงาน ไม่มีเวลาทำอาหาร 3. ผู้ปกครองให้เงินนักเรียน แต่ไม่ใช่ซื้ออาหารแต่เก็บไว้เติมโทรศัพท์หรือเติมเกม ด้วยเหตุนี้โรงเรียนบ้านไก่คำได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาจากการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะ และส่งเสริมให้นักเรียนมีโภชนาการสมวัย จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะ เน้นให้นักเรียนบริโภคอาหารต่อวันในรูปของธงโภชนาการ และเพิ่มการบริโภคอาหารในมื้อเช้าที่เด็กต้องบริโภคก่อนมาโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีโภชนาการสมวัย แบบมีส่วนร่วมระหว่างครอบครัวและโรงเรียนขึ้น โดยเน้นที่การส่งเสริมให้นักเรียนและผู้ปกครองตระหนักถึงประโยชน์ของการบริโภคอาหารได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับวัย การบริโภคอาหารให้ครบ 5 หมู่ มีความหลากหลายของอาหารในกลุ่มเดียวกัน และปริมาณเหมาะสม ถูกหลักธงโภชนาการของกรมอนามัย 5 กิจกรรม หัวใจของโครงการ กิจกรรมที่ 1 จัดตั้งกลไกขับเคลื่อนงานสู่เป้าหมาย 1 เกิดคณะทำงาน ประกอบด้วย ผู้บริหารโรงเรียน แกนนำครู แกนนำนักเรียน แม่ครัว ตัวแทนร้านค้า แกนนำผู้ปกครอง แกนนำชุมชน จำนวน 20 คน 2 เกิดแผนการดำเนินงานของคณะทำงานในการดำเนินงานโครงการ 3 คณะทำงานตระหนักและเข้าใจเกี่ยวกับแผนการทำงาน แผนการบริหารจัดการ แผนการติดตามโครงการ 4 มีรายงานการประชุมทุกครั้ง กิจกรรมที่ 2 กำหนดทิศทางและพัฒนาศักยภาพ 1 เกิดนโยบายและมาตรการที่ชัดเจนในการควบคุม ป้องกันการจัดการอาหารและโภชนาการ และการส่งเสริมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะของนักเรียน จำนวน 2 นโยบาย ได้แก่ 1. ส่งเสริมให้เด็กได้กินอาหารเช้าอย่างมีคุณภาพทุกวัน และมีบริการอาหารกลางวันที่ได้มาตรฐาน 2. มีผักในอาหารทุกมื้อ และมีผลไม้บริการในโรงเรียน กิจกรรมที่ 3 สร้างความตระหนักและความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง คณะทำงานได้จัดทำกิจกรรมเพื่อสร้างการเรียนรู้ในเรื่องพฤติกรรมการบริโภคอาหารให้ถูกหลักของโภชนาการ โดยการเชิญวิทยากรที่มีความรู้โดยเฉพาะมาให้ความรู้คือ นายอำพลพลศูนย์ ตำแหน่งนักโภชนาการ โรงพยาบาลอำนาจเจริญ และนายธิดารัตน์ศรีดามาศตำแหน่งนักโภชนาการ โรงพยาบาลอำนาจเจริญ กิจกรรมที่ 4 การจัดการอาหารและโภชนาการ มีการประชุมคณะทำงานร่วมกับคนปรุงอาหาร เพื่อจัดทำรายการอาหารกลางวันทุกเดือน เน้นการจัดอาหารรสหวานมัน เค็ม อาหารที่มีรสจัด เพิ่มสัดส่วนผักผลไม้ เพียงพอตามหลักธงโภชนาการ เน้นให้มีการจัดอาหารให้บริโภคครบทุกมื้อ มีการจัดกิจกรรมคูปองอาหารเช้า ให้กับนักเรียนที่ทานอาหารเช้าครบทุกวันใน 1 สัปดาห์ นักเรียนจะได้รับคูปองอาหารเพื่อนำมาแลกอาหารใน 1 สัปดาห์ ต่ออาหาร 1 มื้อพร้อมผลไม้ค่ะ มีการจัดอบรมให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องของหลักของโภชนาการกับผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดความตระหนักและสามารถนำความรู้ไปปรับเมนูอาหารที่บ้าน หรือจัดหาให้นักเรียนได้บริโภคอาหารที่ถูกหลักของโภชนาการทุกมื้อ มีรายการอาหารกลางวันหมุนเวียนทุกเดือน เน้นการจัดอาหารรสหวานมัน เค็ม อาหารที่มีรสจัด เพิ่มสัดส่วนผัก ผลไม้เพียงพอตามหลักธงโภชนาการ อาหารกลางวันที่จัดทำเป็นไปตามรายการที่ถูกกำหนดไว้โดยคณะทำงานค่ะ โรงเรียนบ้านไก่คำ ขอจบการนำเสนอการดำเนินโครงการส่งเสริมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะของนักเรียนอย่างมีส่วนร่วมระหว่างครอบครัว ชุมชนและโรงเรียนไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ